สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดภาพที่ไม่เคยเห็นเคลียร์ความสัมพันธ์แต๊งค์อะตอมที่หลายคนสงสัย เราจะเห็นแต๊งค์พงศกรมหาปารยะ และอะตอมสัมพันธภาพ ออกรายการรวมกันเปิดใจถึงเพื่อนสนิทอย่างแตงโม งานนี้มีหลายคนสงสัยว่าอะตอมและแต๊งค์เป็นอะไรกัน งานนี้อะตอมก็ได้โพสต์อินสตาแกรม @atommic22 เผยหลายท่านสงสัยว่าผมกับแต๊งค์พงศกรมหาปารยะทำไมถึงไปออกรายการเรื่องแตงโมด้วยกัน ผมต้องบอกทุกท่านที่สงสัยครับว่าผมกับแต๊งค์คือเพื่อนสนิทกันครับ เราเป็นเพื่อนกันมาร่วม20ปี แต๊งค์จะเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาเพื่อนๆเนื่องจากว่าอายุมากสุดครับ แต๊งค์เห็นผมตั้งแต่ผมยังวัยรุ่นและเกเรอยู่เลยครับ จนปัจจุบันผมเลิกเกเรถาวรแล้วครับ และตอนที่ผมบวชครั้งแรกที่จังหวัดนครนายก แต๊งค์ก็เป็นพระสงฆ์ด้วยเช่นกัน ตอนนั้นแต๊งค์จำอยู่ที่วัดยานนาวา ระยะการบวชของแต๊งค์ค่อนข้างนานครับ มาวันนี้ผมสูญเสียเพื่อนสนิทไป แต๊งค์สูญเสียอดีตคนรักไป แต่ทั้งแต๊งค์และผมรวมถึงเพื่อนๆและรุ่นน้องที่สนิทกับแตงโมทุกคน ไม่มีใครอยู่นิ่งได้ครับ ทุกคนล้วนต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและความกระจ่างให้แตงโมเยอะจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สอบถามเข้ามาผมกับแต๊งค์คือเพื่อนสนิทกันครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ